ครับสวัสดีครับพบพ่อกับพ่อใหญ่หนวดกับคู่47คือเก่าครับผม เมื่อนี้เป็นมือว่างเมื่อนี้เป็นมือว่างหากว่าเลิกงานตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่าย 3 โมงแล้วยายหนวดเลิก3 โมงเมื่อนี้ เพราะว่าปกตินี่สิพากันเลิกค่ำมันบ่มีเวลาช่วงนี้มันหนางานเนาะ เพิ่งฉีดยาแล้วกับคู่ที่7ก็ได้เมื่อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนผักซะก่อนสวนผักของยายหนวดที่ปลูกไว้เนาะกับคู่ที่7เนาะสิพาไปเบิ่งบักทั่วเล่า <laughs> ว่าเต็มแหลมนี่ละบักทั่วเล่าเพราะว่าปลูกช่วงหนาหนาวเนาะมันสดได้เนาะ
บ่ขึ้นเลยแหล้ว
มัน สะงักไปหาน้ำแต่ว่าถ้าเปิดหน้าฮ้อนนี่ถ้าบ่แม่นถ้าปลูกหน้าฮ้อนนี่มันจะขึ้นดีอยู่ว่าซั่น ก็เลยเมื่อวานเอาผักหยังมาลงของเมื่อวาน
ถั่วเอามาลงใหม่
แล้วเมื่อวานนี่คู่ที่7แล้วก็ลอยเอาบักทั่วมาลงไว้ เราเอามาปลูกประมาณจักตี 4นี่ละว่าซั่นเราลอยออกมาผู้เดียวใต้หมอแบตออกมาปลูกผู้เดียวเมื่อคืนนี่เราว่ากะให้มันถือกันน้ำค้างน้ำรดว่าซั่น ไปยายหนวดกับคู่ที่7ที่พาไปเบิ่งสวนซะก่อน
บ่ขึ้น
ใช่ล่ะเจ้าเอาลงใช่ล่ะครู่ บักทั่ว
ถ้าเอาพริกมาลงใหม่ นี่แหละ
นี่นานผัก
สองหลุมนี่แหละ
สองหลุมนี่วะ
แต่ว่าเขาเปิดน้ำให้จนท่วมน้ำตายหมดล่ะ
มันเปิดน้ำอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> นี่ต้นบักทั่วอันนี้ต้นบักทั่วเก่ามัน
บ่แล้ว
แข็งหยังอยู่จังซี่ล่ะต้นบักทั่วเก่าก็ได้ อันคามันเป็นแท่งนอไปฮะ
เที่ยงแล้วนอนขึ้นมาเลย
เนาะนี่เนาะ อันนี้คา
แต่ว่าน้ำเขาแพงน้ำคัก
มันยังมันเฒ่าแก่ก็ยังบ่ยอมเปิดน้ำบ่ค่อยเปิดน้ำกันคือว่าหั่นล่ะ เบิ่งผักชี ยายหนวดกับคู่ที่7ขึ้นเต็มจนสิแก่แล้วเด้นี่ มันสิแก่แล้วหวะแก่ได้แล้วเด้นี่
โอ้ย แก่แล้วนี่มันทีซื่อๆตัวนี้เลยบ่ทันได้แก่แล้วทุกเทื่อนี่มัน
มัน ออกดอกแล้วตัวหั่น
เฒ่าหมดแล้วนี่
น้อยเนาะ อันนี้มีผักชีตะไคร้ก็กำลังขึ้นตะไคร้ก็ได้แต่เดี๋ยวนี้แถวนี้ตะไคร้เขาเจ้าเบิดแล้ว เขาเจ้าได้มาขอน้ำยายหนวดนี่แหละกับคู่อันนี้ต้นบักพริก
ผักอีตูกำลังงามผักอีตูเขียวชะอมอยู่นี่
เนี่ยผักอีตูคู่ที่7เขียวอึมลืมอยู่
โอ
ผักอี้ตูเล่า
เก็บกินน้ำกับบ่ทัน งามโพด
อันนี้ต้นบักพริกยายหนวดใหญ่มาปลูก
นี่แหละที่ได้กินส้มพริกส้มนี้
นี่ละขั้น อีกจักหน่อยมันก็สิใหญ่แล้วล่ะเนาะอีกประมาณจัก 2-3 เดือนเนาะคิดว่าเนาะ
เดี๋ยวถ้าเบียร์สวนสามใหญ่ก่อนจังใหญ่มาปลูกแทนซุมมื้อนี้
เฮาก็ต้องเอามาลงแถวๆนี้เอาเนาะเอามาลงน้ำสายอย่างน้ำรถเนาะ
ลงตามลงน้ำ
อันนี้แม่นผักอิหยังก่อนนี่
อันนี้ ผักบุ้งจีนบ่นี่ เกิดดีดี
วันผักน้องเมียไว้นี่มีแต่ผักบุ้งจีนขึ้นเตี้ย โอ้ยถอนออกปานใดก็บ่ปานเบิดจักเทื่อผักบุ้งจีนคู่ที่7อันนี้ได้มาจาก FC เขาเจ้าเอามายาม FC บ้าวสกุลเนาะอันนี้ ใบหูเสือนี่พี่น้อง
เอามาปลูกกันหมูป่า
เอามาปลูกกันหมูป่าว่าซั่นละว่าแต่เมื่อนั้นเบิ่งมันมาเข้าดุดว่าซั่นคามูนอุ้ยปุ้ย นี่ใบหูเสือ เอาไว้กินกับลาบเป็ดลาบไก่ลาบเนื้อโอ้ยแซ่บขนาดนี้นี่ อันนี้ก็ต้น ก็กำลังถือปุ๋ยเดี๋ยวนี้กำลังถือปุ๋ยอยู่กำลังสิปรุงอยู่นี่
ติดแล้วนี่ซุ่มนี่
ติดแล้วนะเนาะนี่เนาะ ใบ สะระแหน่
เขียวงามละ
สะระแหน่ เอ้ยเบิ่งดูต้นผักขาน่ะ
นี่ก็เก็บกินน้ำบ่ทันนี่ก็เลยโอ้ย
เก็บกินน้ำบ่ทันสองต้นเนี่ย
ตายตายตาย
มูล อุ้ยปุ้ยวันเตเฮ็ดเนา
ผีแนวสิได้กินผักบุ้งเพีย
ใช่ล่ะนี่หวะ
แต่ว่าผิดแต่โอ้ยมัน
ม
ปล่อยน้ำบ่นั่นัเนาะ
นบ่ปล่อยน้ำเสมอเนาะเฒ่าแก่ก็ได้อันนั้นก็กอตะไคร้ โอ้นคู่เราต่อไปไว้พุ่นอีกสายยางน้ำกะว่าสิปลูกให้สุดเลยเนี่ยนี่ ว่าสิไล่ปลูกไปเรื่อยๆถ้าเขาล่อเขาเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนเนี่ยมันสิได้จัดสถานที่ถือว่าซั่น เผลอๆก็สิย้ายเล้าเป็ดเล้าไก่ออกมาทางหลังสินะ เนาะครู่เนาะ
เราเปิดน้ำบ่ทันได้เต็มร้อยอยู่ช่วง
เราเปิดน้ำยังบ่ทันเต็มร้อยอยู่
เมื่อวานเปิดมื้อนี้บ่ทันได้เห็นเปิดอยู่
ก็ว่าซั่นล่ะ ไปเฮาก็ได้ไปเกือบเป็ดเกือบไก่ตัวเฮาก็ได้บาดนี้ไป
เดี๋ยวเก็บ
โอ้ บังไก่คู่ที่7ไก่เล่า
ครบอยู่เด้
เบาะมาจากตัวก็คู่
12หายไปครึ่งนึง
ไก่12ตัวแบ่งครึ่งกันแล้วแม่นบ่
แบ่งครึ่งกันแล้ว
โอ้ยเงือดไหล
ยังแบ่งบ่แล้วเด้นี่
ยังแบ่งบ่แล้วอยู่แม่นบ่
จักเขาสิเว้ายามใดบ่นี่
ไก่12ตัวตาย6เด้อพี่น้องเอ้ย ไก่เล่าก็ได้โอ้ยตั้ง12ตัว
หายไปครึ่งหมุนเลย
หายไปเป็นครึ่ง แม่มันแล้วเหยียบลูกเหยียบหยังเนาะมันก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้หยัง
โดดยำจะข้อกันเนาะ
นั่นตัว โดดยำตะข้อกันอยู่ยังว่า โอ้ย โอ้นอีกตัวหนึ่งผุ่นไก่ขาว ไก่ขาวกับไก่ตัวแม่อีกตัวหนึ่งบักโจนไปใส่นอบักโจนนี่เฮ้ยคู่
มันอยู่ใต้ตู้ว่าได้ยินเสียงมันขันหน้ากากอยู่
เงินบ่อยู่ใต้ตู้เงินบ่ เอา
แม่ใหญ่นี่ก็ไปไข่ทางไหนบ่แม่ใหญ่นี่
จักยังวะ ปุ่นเพื่อปีกมาแกเล่นแกเล่นแกเล่นผุ่นไม่ใหญ่ก็ได้ แม่โซนหมูได้หั่นนะเนาะโซนหมู จักเพิ่นไปลอยไข่ทางใดบ่เดี๋ยวนี้ก็ได้
อยู่โดดอยู่ทนกว่าหมู่เด้
คักพูดฮู้จักแล้วนี่ <laughs> เอาตัวรอดแล้วหมามาในแลนหลบปั๊บโลด <laughs> โอ้ยเบิ่งเป็ดไงหนวด บ่ออกมาเลยสองแม่เศร้าสองตัวบ่พร้อมกัน อันนี้มี ลูกมันเศร้าสองตัวตัวแม่สองเป็ดผู้สามเดี๋ยวนี้ ต้องไงหนวดจะเปลี่ยนน้ำให้มันก่อน เอ้ยเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนไม้ให้เป็ดก่อน
มีแต่ลูกสู้ดอก
มีแต่ลูกสู้กันบ่ คือว่าจังสั่น มันบ่ออกมาทางกันพ่อมันหวา
บัว อันนี้ไก่เงินล้านไก่เงินล้านพม่าร้อย
พม่าร้อย พม่าสายห้า โอ้ย
หนัก2 ขีด
เต็มทีแหละเลี้ยงมาเท่าใดเลยมันวันปี วันไก่ปีกว่าแล้ววะหัน
เฮ้ยไก่แล้วไก่ฮอดแล้ว
ไก่เงินล้านเจ้าอันนี้เอาหินไว้ห้องไว้ให้เป็ดน้อย มันสิบ่ได้ ตกน้ำตาย อาทิตย์ละเทื่อเปลี่ยนน้ำให้มันอาทิตย์ละเทื่อ เปลี่ยนน้ำให้เป็ด ไอ้เป็ดเลยเหรียญน้ำเหรียญใน มันใหญ่ๆไว้เด้อ อันนี้ก็กระบะฉีด กระบะอันถังยาถังฉีดยาดอกนี้ก็ได้แต่ว่าล้างดีแล้วเอามาใส่เป็นปีแล้วเรานี่ก็ได้ ไปใส่แล้วล่ะเป็ดหน่อย
แดนก็ทำมืดแล้ว
เลี้ยงเขาทำเบิดแล้ววะ มุดเข้าไปข้างในมันแล้วเบิ้งอันให้เขาเจ้าเบิ้งเท้าเห่ามันเนี่ย เท้าเห่าบักแค่
หาห้องนอนสองห้องน้ำ
พูดแล้ว ของน้ำไม่โตจ้างหาก ธรรมดาเด้อหั่น
โวนพระเอกโชว์เนาะได้เข้ากล้องเนาะ
อย่าว่าแล้วพระเอก
รอบ่นอมันว่า
เปลี่ยนน้ำให้เป็ดกับข้าวก่อน เมื่อเรื่องเฮ็ดให้กินซุปหน่อไม้ครับไอ้บ่แม่นหนึ่งหมกหน่อไม้เนาะ
ลำมันตัว
หมกหน่อไม้กับหมกปลา เดี๋ยววันศุกร์เขาจังว่ากันไหม เอาเถอะละพี่น้องป้อไปเดี๋ยวยายหนวดเปลี่ยนน้ำให้เป็ดก็เด้อเดี๋ยวแล้วเรายายหนวดจะไปเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อ เมนูมื้อนี้ยายหนวดเตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อมื้อนี้โอ้ยขออนุญาตบาดค่ำเด้อพี่น้องขออนุญาตบาดค่ำใส่เสื้อกล้ามแน่เพราะว่ามันฮ้อน ฮ้อนหลายมื้อนี้ฮ้อนหลายมื้อแห่งสิฮ้อนคักประเทศอิสราเอล เพราะว่าเบิ่งตาม กรมอุตุเขามาแล้วเขาว่าฮ้อนคักหลาย เพิ่งได้อาบน้ำเย็นมื้อนี่ล่ะ <laughs> มื้อแรกก็เป็น สดชื่นดีโยชนะ มื้อนี้ยายหนวดกะสิมาเฮ็ดนี่ หนึ่งปลา ห่อหมกปลาเนาะอันนี้ห่อหมกปลานิ่นยายหนวดตำเครื่องใส่เรียบร้อยเบิดแล้วละนี่ก็ได้ยังบ่ทันได้ปรุง อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เนาะหน่อไม้หมกหน่อไม้ หน่อไม้ซื้อตามรถช็อปนี่แหละมันบ่แม่นหน่อไม้สดหรอกเป็น ของดองของหยังไปซะละไปคันสิว่าไปเนาะ ยายหนวดเพิ่งตำเครื่องแล้ว ยายหนวดกำลังสิเอาไปนึ่งที่นึ่งใส่หวดมื้อนี่กินแบบบ้านๆเฮาซะนะ ถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อ ดู อันนี้ยังนี่ นี่ห่อหมกปลาว่าซั่นว่า นะเนาะนี่เนาะโอ้ยังบ่ปานใดเด้คู่นี่
ปลาบ้านบ่
จะเป็นปลาหวานไปเด้เนี่ยอันนี้ อันนี้เอาหน่อไม้ เอาไม้จะตั้งเอา มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำบาดนี้มานำกันกับคู่ที่เจ็ดแล้วเด้อบาดเนี่ย โอ้ยกำลังหิวนี่มา
อากาศเย็นๆเหงื่อแตกสวด
ควนตรวจๆเลยเนาะนี่เนาะ เอาใส่ฟอยล์นี่แหละเพราะว่ายังเตใบตองมันช่วงนี้ลมมันพัดแล้วมันตีมันแตกเบิด ว่าจะใส่ใบตองอะไรปุ๊บปี้ไปนั่งมุดลูก เบิ่งหนึ่งป่าเบิ่งก่อนนะ ไปแล้วปุ๊บปี้ไปนั่งพุ่นลูก นั่งข้างนอกพุ่นอ่ะ เอา พี่น้องเบิ่ง หมกดอกไม้ ทอดไก่ ทอดไก่ คักแล้วบ่เนี่ยเบิดคู่เหลือแต่พัดลมบ่เนี่ย <laughs> ขออนุญาตเด้อมันฮ้อนนี่หลี <laughs> มื้อแรกที่ฮ้อนคักมื้อประเทศอิสราเอล ฮ้อนแห้ง
ปลอดแดงเปี้ยเว้ย
ปลอดขึ้นแดงเลยมันมอเมินน่ะ บังแก้วพี่น้องแก้วปลาแดกเป็นตอนนั่นเนี่ย มา แซ่บนัวไม่กลัวใคร แซ่บนะคู่เนาะ
โอ้ลืมเหือหึมละ
แล้วยังวะเดี๋ยวจะได้เปิดพัดลมฮ้อนแล้วได้บ่เนี่ย หนาวฮ้อนแล้วเนี่ย พอแล้วฮ้อนเต็มตัวแล้วได้บ่เนี่ย มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อขออนุญาตบาดข้ามบาดเนี่ยแน่นอนกับผู้ที่เจ็ด ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อจ้า ลาละลาพี่ลาน้องงามๆเลยสวัสดีครับ